ตรงนี้เป็นที่นอน แม่กับลูกนอนด้วยกันที่นี่เลย อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้า แต่ก็ถือว่า เป็นระเบียบสะอาดอยู่พอสมควรนะเนี่ยบ้านใกล้เรือนเคียงอะไรต่างๆเหล่านี้คงต้องเข้ามา ช่วยกันดู อาจจะไม่ได้มาจัดเก็บอะไรเขาหรอก
จังหวัดสระแก้วได้ขับเคลื่อนพุ่งเป้าแก้ไขปัญหาความยากจน โดยใช้กระบวนการ 4 ทอในการดำเนินการสำรวจและวิเคราะห์ครัวเรือนเป้าหมาย เพื่อหาทางออกในการแก้ไขปัญหา และความต้องการของครัวเรือนเป้าหมาย
ในเบื้องต้นเนี่ยในส่วนของจังหวัดสระแก้วเนี่ยนะแนวทางในเรื่องการแก้ไขปัญหาความยากจน โดยใช้ข้อมูลของ TPMAP ซึ่งในส่วนนี้เราใช้ข้อมูลของชปท.บวกกับข้อมูลในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งในเบื้องต้นตอนนี้เราได้มีการให้ทางชุดทีมพี่เลี้ยงเนี่ยฮะไปดำเนินการเก็บข้อมูลจากครัวเรือนทั้งหมด ซึ่งข้อมูลตรงนี้เราก็จะถูกส่งต่อลงในระบบ Logbook ซึ่งในระบบ Logbook เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นในเรื่องการเก็บข้อมูลตลอดจนในเรื่องการชี้เป้าครัวเรือนยากจนเป้าหมาย เพื่อที่จะให้รู้ข้อมูลปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายเนี่ยทั้งใน 5 มิติ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะใช้ข้อมูลตรงนี้ชี้เป้าและกำหนดเป้าหมาย ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในเชิงการบูรณาการทุกภาคส่วน สำหรับแนวทางแก้ไขนะครับเราใช้หลักของ 4 ทนะครับซึ่งทแรกเนี่ยก็คือทัศนคติ ซึ่งถือว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าครัวเรือนเป้าหมายเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเกิดในเรื่องของวิธีคิดหรือพฤติกรรมในการบริหารชีวิตประจำวัน เรื่องตรงนี้ถ้าเกิดว่าทีมพี่เลี้ยงเราได้มีโอกาสเข้าไปช่วยให้คำแนะนำในเรื่องของปรับทัศนคติของครัวเรือนเป้าหมายเนี่ยถ้าเขายอมรับและยอมเปิดใจที่จะปรับ ส่วนนี้มันก็เป็นส่วนสำคัญที่สามารถที่จะให้เขาปรับวิธีคิดให้เขาที่จะอยู่รอดได้ในโอกาสต่อไป ส่วนอันที่2ก็คือทักษะเนี่ยก็คือหมายว่าต้องดูว่าครัวเรือนเป้าหมายเราเองเนี่ยเรามีพื้นฐานความรู้หรือทักษะอะไรบ้าง อาจจะเป็นทักษะในเรื่องของการปลูกผักหรือเศรษฐกิจพอเพียง ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของทรัพยากรด้วยต้นทุนของครัวเรือนเป้าหมายเนี่ยบางคนจะมีที่ดินที่เป็นของตัวเอง แต่ยังขาดโอกาส ซึ่งตรงนี้เราก็จะดูว่าเขามีทรัพยากรตรงนี้สามารถที่จะไปต่อเกื้อหนุนได้ในส่วนที่เราบูรณาการงบประมาณต่างๆเนี่ยลงเข้าไปช่วยสนับสนุนหรือไปแก้ไขปัญหา ที่เขาเกิดขึ้น
ตอนนี้คุณยาย อยู่กันสองคนแล้วก็มีหลานมาอยู่ด้วยใช่ไหมคะตอนนี้
จ้ะผู้ชาย
จ้ะพออยู่พอกิน
ยายมีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองไหม
บ่จ้ะ
แล้วตรงนี้ที่อยู่นี่เป็นบ้านยายเอง
บ้านยายเองที่ยายเอง
ขนาดเนื้อที่เท่าไหร่เนี่ย
งานเดียวเนี่ย
งานเดียวเหรอจ๊ะ
จ้า
ปลูกผัก ถ้าให้ปลูกผักปลูกได้ไหม ปลูกได้อยู่ดอก
หนูถามนิดนึง ถ้าหนูมีเมล็ดพันธุ์ผักหรือมีเบี้ยผักเล็กๆเงี้ยค่ะ เป็นพืชผักสวนครัวมาให้คุณยายปลูก คุณยายปลูกได้ไหมคะ
ปลูกได้อยู่ดอก
จากการดำเนินการโดยใช้หลัก 4 ทอจะสามารถทำให้ทีมปฏิบัติการตำบล และทีมพี่เลี้ยง สามารถวิเคราะห์ปัญหาทั้ง 5 มิติ และจำแนกครัวเรือนโดยแบ่งเป็น ครัวเรือนที่พัฒนาได้ ครัวเรือนที่ต้องได้รับการสงเคราะห์ และไม่ต้องการรับความช่วยเหลือ เพื่อหาทางช่วยเหลือ โดยนำข้อมูลปัญหาเข้าที่ประชุมสจพอ เพื่อพิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหาครัวเรือนเป้าหมายต่อไป
ข้างบ้านหรือข้างแซมบ้านเนี่ย ทางผู้ใหญ่บ้านก็พอมีแรงงานคนมาช่วยเหลือ
ครับมีแรงงานอยู่ครับ มีคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับที่มาช่วยได้ แล้วก็ จิตอาสาเนี่ยครับในหมู่บ้าน
นะทางท่านประธานชุมชนก็ประสานงานมาให้อยู่ก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ ถ้าเตรียมมาให้เนี่ย ยายก็พร้อมที่จะทำเนาะที่บ้านเนาะจะได้อยู่ดีขึ้นใช่ไหมยาย นะ
เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญ ที่จะทำให้เห็นภาพรวมของปัญหาทั้ง 5 มิติ คือข้อมูล TP Map Logbook ซึ่งจะเป็นข้อมูลสำคัญที่สามารถชี้เป้าให้กับหน่วยงาน และผู้บริหารทุกภาคส่วนนำไปใช้ในการช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายได้อย่างตรงจุด
โปรแกรม Logbook นี้นะฮะก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับในการที่จะเก็บบันทึกแล้วก็แสดงข้อมูลปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมาย เพราะข้อมูลตรงนี้มันจะสะท้อนในทุกมิติของพี่น้องประชาชนที่เราเก็บจากข้อมูล TP-Map มาซึ่งข้อมูลตรงนี้เมื่อเรามีการสรุปวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะถูกส่งต่อให้กับทีมชุดปฏิบัติการตำบล ตลอดจนผู้บริหารทุกระดับได้รับทราบ แต่ขณะเดียวกันเมื่อได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะจำแนกแยกแยะว่าในแต่ละมิติแต่ละปัญหาเนี่ยจะไปเข้าหน่วยงานไหนที่เป็นเจ้าภาพหลัก เมื่อเรามีความชัดเจนแล้วข้อมูลเราได้ชัดเจนแล้วเนี่ยเราก็จะส่งต่อให้กับหน่วยงานไป กระบวนการหรือขั้นตอนการรายงานตัวข้อมูล logbook ตัวนี้ก็จะบอกว่าไทม์ไลน์ในการติดตาม มันสามารถที่จะส่งต่อให้กับผู้บริหารได้รับทราบ ในการติดตามความเคลื่อนไหวความก้าวหน้าของครัวเรือนเป้าหมายว่าได้รับการช่วยเหลือไปถึงระดับไหนแล้ว
TP-MAP สำหรับจังหวัดสระแก้วนะครับก็คือประมาณ 6,800 กว่าครัวเรือน ซึ่งทำให้เป็นตัวเลขเป้าหมายนะครับที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยเท่าที่ทีมลงไปสำรวจเนี่ยเราก็พบว่าในแต่ละครัวเรือนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเพียงแค่มิติเดียว หลายๆ ครัวเรือนเนี่ยจะมีหลายมิติปัญหานะครับผมได้ประชุมทีมบูรณาการไปทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะหน่วยงานฟังก์ชันที่ให้ความช่วยเหลือหรือเป็นหน่วยงานอิสระอย่างเช่นแม่บ้านมหาดไทยก็ดีกาชาดจังหวัดก็ดี ซึ่งเรามีหน้าที่จะช่วยเหลือสนับสนุนใน 5 มิติ เมื่อทีมสำรวจหรือทีมปฏิบัติการลงไปเนี่ยต้องการความช่วยเหลือจากหน่วยงานไหน อย่างเช่นทางพมจ.ก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้พิการผู้ด้อยโอกาสนะครับก็จะใส่ ความช่วยเหลือตรงนั้นลงไปนะครับเป็นการบูรณาการร่วมกันในส่วนที่ไม่สามารถหาหน่วยงานฟังก์ชันมารับผิดชอบได้หรือใช้เงินเกินกว่าจำนวนนั้นเนี่ยก็จะใช้เงินของแม่บ้านมหาดไทยของจังหวัดนะครับซึ่งเราก็มีกองทุนอยู่ก้อนหนึ่งนะครับรวมทั้งของเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับซึ่งก็มีหน้าที่ที่จะช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับก็จะได้ลงไปบูรณาการร่วมกันช่วยกันนะครับในครัวเรือนที่เราสำรวจพบปัญหาความต้องการนะครับเพื่อที่ทำให้เขาอยู่รอดนะครับแล้วก็อยู่ได้นะครับตามนโยบายของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยครับ